ก็จะมีเพื่อนๆส่งมาให้ก็มีแท็กมาให้มีข่าวบ้างในไทม์ไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับว่าว่าเราเนี่ยทำผลิตภัณฑ์ยาบำรุงหนังศีรษะหรือเส้นผมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วบอกผมขึ้นผมขึ้นไม่ใช่มาขึ้นเพราะไอ้ตัวนี้ ไปเห็นว่าไปปลูกผมมา
อืม
ผมก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่เคยปิดบังเลยนะวันแรกที่มีการแถลงข่าวที่เซ็นทรัลพลาซ่าเนี่ย
ค่ะ
ผมบอกเลยว่าผมนั้นลองมาหมดเรียบร้อยแล้วเกือบทุกอย่างอันเดียวที่ผมไม่ได้ลองคือไมน็อกซิดิลหลังจากที่ผมไปบวชเนี่ย ก็ปรากฏว่าตอนผมยาวๆเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง พอได้โกนเข้าไปแล้วผมขึ้นใหม่ๆถึงได้เห็นว่ามันแบบเถิกเข้าไป
อืม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นหลังจากที่สึกมาเนี่ย
ค่ะ
เราก็เลยไปปรึกษาคุณนู้นคนนี้ว่าเฮ้ยมันเข้าไปเกือบครึ่งแล้วนะปรากฏว่าไอ้ปักเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
เข้าใจ
คือมันไม่ติดเราก็ควานหาต่อไปว่ามันจะมีอะไรที่จะทำให้เออมันมันเต็มขึ้นมา
ค่ะ
เราก็ลองของเราไปเรื่อยก็ไปลองลองลองจนผมไปเจอของคุณวุฒิกับคุณหลุยนี่แหละ
ค่ะ
อืม
โดยที่มีพี่สาวคนหนึ่งเขาแนะนำให้ผมรู้จักว่าคนนี้เขามีตัวเด็ดมาจากญี่ปุ่นที่เป็นส่วนประกอบอันหนึ่ง
อืม
มันก็ใช้ผลได้ได้ได้ผลดีเราก็
อืมอืม
ค่ะ
เลยโอเคจบแล้วก็ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออน่าทำออกมาเพื่อที่จะเออขายหรือให้คนอื่นได้ใช้ตัวนี้คือมันเป็นแอมเพิลแหละ
ในเมื่อ
คือตอนที่เราทำเซรั่มเนี่ยเราก็คุยกับทางโรงงานว่าเฮ้ยมันคงต้องมีเวอร์ชั่นต่อไป
อืม
ที่มันจะมานั่งขายเซรั่มกันอยู่ตลอดเวลาคงคงไม่ใช่
อืม
เราคงต้องมีการอัปเกรดมันขึ้นแอมเพิลคือสารสกัดที่เข้มข้นขั้นสุด
อืม
อืม
คือจะเหนือกว่าเซรั่มเหนือกว่าโทนิกเหนือ
ค่ะ
ครับ
กว่าอะไรพวกนี้ครับ
อืม
สุดท้ายแล้วจะเป็นแอมเพิลแต่ตอนหลังเทคโนโลยีมันมาได้ถึงขนาดที่สามารถที่จะอยู่ได้ life cycle ก็อยู่ประมาณสักเดือนหนึ่ง
อืม
ที่เขายังคงความเข้มข้นไว้ได้อยู่
อืม
แล้วก็ใช้กับตัวส่วนอื่น
มีอะไรบ้างอ่ะ
นี่เป็นแอมเพิล นะฮะแอมเพิลก็จะคอยดูแลรักษาหนังศีรษะของเราเพื่อที่จะทำให้ผมนั้นร่วงน้อยลง
อ่ะ อันนี้ใช้ยังไง
ค่ะ
สระผมเสร็จปุ๊บเราก็ใส่เลย
สระผมเป่าแห้งนะฮะแล้วก็ใส่บริเวณนั้น
อืม
ค่ะ
ทำให้ผมเนี่ยมีรากผมที่แข็งแรง
ค่ะ
ไปช่วยกระตุ้นเรื่องการไหลเวียนของ โลหิตหรือว่าเลือดนะฮะเส้นเลือด
ค่ะ
อืม
ในใต้หนังศีรษะใช้ประมาณสัก สามสี่ วันหรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ย คือจากถ้าเกิดว่าใครที่ผมร่วงนะฮะจะดูได้เลยว่าผมก็จะร่วงน้อย
พี่
อันนี้เป็นวิตามินครับวิตามินสำหรับทานเข้าไป
คือ อ๋อเหรอ
ครับบำรุง
นี่กินยังไงพี่
ก็กินวันละเม็ดเท่านั้นเองฮะ
ตื่นเช้ามาหรือตอนก่อนนอน
ตื่นเช้ามาทานได้เลยครับไม่มีผลว่าจะต้องกินหลังอาหารก่อนอาหาร
อืม
ก็เป็นกลุ่มของพวกวิตามิน บี นะฮะ
อืม
วิตามิน บี ก็รู้อยู่แล้วบำรุงเล็บผิวผมปกติสาม
ค่ะ
สามอย่างนี้เลยนะครับก็ตกประมาณ
ค่ะ
สามพัน กว่าบาทนะครับสามพันหกร้อยเจ็ดสิบ
กลิ่นดี
วันนี้มาในในคุยแซ่บ
ค่ะ
เราเอาเหลือเท่าไหร่ดีครับอ่ะสามอย่างนี้เหลือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ แล้วกันครับ
ประหยัดไปพันกว่าบาทนะคะ
นะฮะ สำหรับเซตนี้เลยสามอย่าง
ค่ะ
ทั้งตัวแอมพูแล้วก็แชมพูและวิตามิน
กระแสการตอบรับดีไหมคะพี่ขา
อืม
ดีมากครับ ดีมากได้รับการตอบรับดีมากก็อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเป็นลูกค้าที่เคยสนับสนุนเรามาตั้งแต่
ค่ะ
ตอนทำอันที่แล้ว
อ่ะลูกค้าเก่าอืม
นะครับเพราะฉะนั้นพอเรามาทำอันใหม่เขาก็จะมีความไว้เนื้อเชื่อใจ
ค่ะ
แล้วก็ตามมาใช้รวมถึงความที่ตอนนี้เป็นแอมเพิล คือเข้มข้นขึ้น
ครับ
ลูกค้าที่เติมเข้ามาใหม่ก็ก็เข้ามาได้การตอบรับดีมาก
ค่ะ